สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยสิบเอ็ดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทครับ หกร้อยสิบเอ็ดนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์ที่หนึ่งครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ หลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ หมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จตาแผ่นดินนะครับ หลังตาแผ่นดินครับ หมายเลขหนึ่งครับ เนื้อหาเก่านะครับ สมเด็จหลังตาแผ่นดินหมายเลขหนึ่งนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันครับนี่ครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองก็สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามครับ เป็นพระปิดตาเก่านะครับ ปิดตาเก่าหมายเลขสามนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นหล่อโบราณมีหูในตัวนะครับ มีตอกโคนนะครับเนี่ยครับโคนนะครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ตอกโค้ดนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้าครับเป็นหลวงพ่อไปเหมือนกันครับ องค์นี้นี่ออกแดงๆนะครับ เป็นหล่อมีหูในตัวนะครับ ตอกโค้ดเหมือนกันนะครับ ตอกโค้ดเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นคนละเนื้อนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะครับ หลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่านะครับ รูปหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ หลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับ สองสี่ กว่านะครับเนี่ยครับ ด้านล่างมีอุดผงนะครับ อุดผงนะครับ น่าจะเป็นอุดผงวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ หมายเลขเจ็ดครับ เป็นฤาษีหล่อนะครับโบราณนะครับหลวงพ่อโปนะครับ หลวงพ่อโปวัดวังแดงเหนือนะครับนี่ครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นรูปฤาษีนะครับ หลวงพ่อโปวัดวังแดงนะครับ อาจารย์หลวงพ่อแจ่มนะครับ หลวงพ่อโปนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับสภาพสวยนะครับ ออกวัดเนินกระปลอกครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมออกวัดเนินกระปลอกนะครับเนี่ยคมๆนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ มีผิวไฟนะครับ เหรียญยังสวยนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหมายเลขเก้านะครับ มีอุดกิ่งนะครับหมายเลขเก้านะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ เก่านะครับองค์นี้นะครับนี่ครับ มีรอยบล็อกแตกมีรอยแต่งตะไบนะครับ นี่ครับมีรอยบล็อกแตกนะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเก่าหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับ กรมแผนที่ทหารนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ สภาพยังสวยนะครับ ผิวออกม่วงๆเลยนะครับยังสวยอยู่นะครับปีหนึ่งเก้านะครับหลวงพ่อสมชายนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญแจกกฐินนะครับหน้ายักษ์นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ต่อโค้ดนะครับ กฐินหน้ายักษ์หลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับ ปีห้าสี่นะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมวัดปราสาทยือนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมวัดปราสาทยือหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อดำวัดตาลนะครับ สภาพสวยนะครับหลวงพ่อดำวัดตาลนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมเก่านะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ กระไหลทองนะครับ ด้านล่างมีรอยตัดช่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนะครับนี่ครับเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่าง สภาพใช้นะครับ สองพันห้าร้อยสิบนะครับ อันปากก้านะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็น เหรียญ หลวงพ่อสายวัดบางรักใหญ่นะปีสิบสองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ ด้านหลังมีเส้นวิ่งเต็มเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อสายวัดบางรักใหญ่นะครับแกะออกจากในเลี่ยมนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะมีหูนะครับ หลังเป็นยันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบก็เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวเหมือนกันครับเนื้อออกสีเงินเงินนะครับอันนี้นะครับ ก็มีจานเต็มนะครับด้านหลังครับ มีรอยจานเต็มเลยนะครับ รอยจานเก่านะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเชยวัดขนอนนะครับอยุธยานะครับสองพันห้าร้อยสิบเนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อเชยวัดขนอนสองพันห้าร้อยสิบนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเชนนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเชนวัดสิงห์นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลังมีรอยจานนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเนื้อทองผสมนะครับเก่านะครับ อมเขียวอมเหลืองนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับ เป็นหลวงพ่อกึ่นนะครับ กิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดดอนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ คมชัดนะครับเนี่ยครับ หล่อโบราณนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ น่าจะเป็นไกลเงินเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองสภาพใช้นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมหูห่วงก็เชื่อมนะครับ ภาพสวยคมนะครับ นี่ครับ ใช้มานะครับแต่ว่ายังคมชัดอยู่เลยนะครับ โลหะเก่านะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ เป็นเบี้ยแก้เก่าครับ หุ้มตะกั่วนะครับแล้วก็ถัก ลวดนะครับ เขย่าไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็น ปลัดขิกนะครับหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับ เป็นไม้นะครับ หลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับ ปลัดขิกหลวงพ่อสวัยนะครับ เป็นไม้นะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ